ในอรรถกถาท่านกล่าวว่า พระพุทธเจ้าทุกพระองค์จะทรงแผ่ข่ายพระญาณ ตรวจดูสัตว์โลกวันละสองครั้ง คือในเวลาย่ำรุ่งและในเวลาบ่าย เพื่อพิจารณาบุคคลผู้สร้างสมบุญญาธิการไว้ด้วยอำนาจทานและศีล ในสำนักของพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆ เพื่อเสด็จไปโปรดชนเหล่านั้นให้ได้มนุษย์สมบัติหรือนิพพานสมบัติ ตามบุญบารมีของแต่ละคน โดยมิทรงคำนึงถึงว่าหนทางนั้นจะไกลหรือใกล้เพียงใด นี่เป็นกิจในปัจฉิมยาม ครั้งพุทธกาลนั้น ในสถานที่มีภิกษุอยู่แม้เพียงรูปเดียว ก็จะเตรียมจัดพุทธอาฏไว้ทุกแห่ง พร้อมที่จะรับเสด็จพระพุทธองค์ เพราะพระศาสดาทรงมนสิการถึงเหล่าภิกษุผู้รับกรรมฐานในสำนักของพระองค์ไปแล้ว ว่าจะยังคุณวิเศษให้เกิดขึ้นได้หรือไม่ ครั้นทรงทราบจากพระญาณว่า ภิกษุใดละจากกรรมฐานตรึกถึงอกุศลวิตกอยู่ พระพุทธองค์ก็จะไปทรงแสดงพระองค์ณที่นั้น ประทับลงบนพุทธอาฏที่ภิกษุจัดเตรียมไว้ ประทานโอวาทเพื่ออนุเคราะห์ภิกษุนั้นให้สำเร็จประโยชน์ แล้วจึงเสด็จกลับที่ประทับของพระองค์ คำว่าพระพุทธเจ้าเสด็จไปโปรดบุคคลเหล่านั้นให้ได้มนุษย์สมบัติหรือนิพพานสมบัติ เป็นคำที่สามารถใช้ขยายความ สำหรับคลิปวิดีโอที่มีชื่อว่าวิธีพบพระพุทธเจ้า ทั้งนี้เพราะพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ ทรงกระทำเหมือนกันหมด คือจะทรงใช้พระญาณตรวจดูสัตว์โลก หากพระองค์ตรวจพบบุคคลที่มีบุญญาธิการ ด้วยอำนาจของทานและศีลที่เคยสร้างไว้ เมื่อพระพุทธองค์พิจารณาเห็นสมควร ก็จะเสด็จไปโปรด ดังนั้นบุคคลที่ปรารถนาจะพบพระพุทธเจ้าในอนาคตกาล จึงต้องบำเพ็ญทานและศีลให้มาก เพราะหากมีวาสนาได้ไปเกิดในยุคที่พระพุทธเจ้าลงมาตรัส ก็จะอยู่ในข่ายที่พระพุทธองค์เสด็จมาโปรด บางท่านอาจจะจินตนาการไปว่า พระพุทธองค์เสด็จมาโปรดด้วยการเอานิ้วแตะที่หน้าผาก แล้วเนรมิตให้บุคคลนั้นเป็นพระอริยะ แต่ความจริงแล้วพระองค์เป็นแค่ผู้ชี้บอกทาง หลังจากนั้นเป็นเรื่องของแต่ละบุคคล ที่ต้องกระทำด้วยตนเอง ตามที่พระพุทธองค์ประทานโอวาทให้ไว้ หลวงปู่ครูบาธรรมชัย ซึ่งท่านเป็นสหธรรมิกกับหลวงพ่อฤาษี ท่านได้เดินทางมาช่วยงานหลวงพ่อฤาษีอยู่เป็นประจำ มีอยู่ครั้งหนึ่งหลวงปู่กล่อมหรือพระธรรมวราลังการ วัดบุปผารามครั้งนั้นท่านยังเป็นเจ้าคุณเทพ ท่านได้เข้าพบหลวงปู่ครูบาธรรมชัย หลวงปู่กล่อมซึ่งเป็นเจ้าคุณเทพและมีอายุมากกว่าครูบาธรรมชัยถึงสามสิบปี ท่านได้เข้ามากราบหลวงปู่ครูบาธรรมชัยพร้อมกับกล่าวว่า พระเดชพระคุณครับ กระผมทราบว่าตนเองปรารถนาพระโพธิญาณ แต่กระผมโง่เขลาเบาปัญญา ไม่ทราบว่าตนเองบกพร่องในบารมีใดบ้าง ขอความกรุณาจากพระเดชพระคุณได้โปรดเมตตาชี้แนะแก่กระผมด้วยเถิดครับ หลวงปู่ครูบาธรรมชัย พนมมือตอบว่า ปัญญาบารมีกับวิริยะบารมียังบกพร่องอยู่พยายามหน่อยนะครับ ในอรรถกถาทุกทกนิกาย คาถาธรรมบทพลวรรคที่ห้า พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวัน ในวันนั้นเวลาใกล้รุ่ง พระศาสดาทรงตรวจดูสัตว์โลก ทรงเห็นชาวนาผู้หนึ่ง เข้าไปภายในข่ายพระญาณของพระองค์ แล้วทรงใคร่ครวญอยู่ว่า เหตุอะไรหนอจักมี ได้ทรงเห็นเหตุนี้ว่า ชาวนาคนนี้จะไปเพื่อไถนาแต่เช้าตรู่ แม้พวกเจ้าของพันธะไปตามรอยเท้าของโจรทั้งหลายแล้วเห็นถุงที่บรรจุทรัพย์พันหนึ่งในนาของชาวนานั้น แล้วก็จักจับชาวนานั้น หากเว้นเราเสียคนอื่นชื่อว่าผู้เป็นพยานของชาวนานั้นจักไม่มี แม้อุปนิสัยของโสดาปัตติมรรคของชาวนานั้นก็มีอยู่ เราไปในที่นั้นย่อมควร ซึ่งพระองค์ตรวจพบโดยพระญาณว่า มีชาวนาอยู่คนหนึ่ง มีฐานะยากจนแต่เป็นคนดีมากอยู่ในข่ายที่จะได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน แต่ในวันรุ่งขึ้นชาวนานี้จะประสบเคราะห์กรรม เนื่องจากในเวลาค่ำคืนที่ผ่านมา ได้มีโจรกลุ่มหนึ่งเข้าไปในพระนคร แล้วทำการมุดอุโมงค์ท่อน้ำ เข้าไปขโมยทรัพย์สินเงินทองเป็นจำนวนมาก ภายในบ้านของมหาเศรษฐีตระกูลหนึ่ง หนึ่งในกลุ่มโจรที่เข้าไปขโมยทรัพย์ ได้แอบยักยอกเอาทรัพย์ที่ขโมยมาได้นั้น ซุกซ่อนไว้ในเกลียวผ้า เมื่อไปถึงที่นาก็ทำการแบ่งทรัพย์กัน จากนั้นก็พากันแยกย้ายหลบหนีไป โดยโจรที่ยักยอกทรัพย์เอาไว้ ก็ลืมหยิบเอาถุงผ้า ที่ข้างในเต็มไปด้วยทรัพย์พันหนึ่ง ที่ตนเองยักยอกไว้เอาไปด้วย ที่นานั้นอยู่ไม่ไกลจากกรุงสาวัตถี และชาวนานั้นก็ไปเพื่อไถนาแต่เช้าตรู่ พระศาสดามีพระอานนทเถระเป็นปัจฉาสมณะ ได้เสด็จไปถึงที่นาแห่งนั้นแล้ว ชาวนาเห็นพระศาสดาแล้วเข้าไปถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วก็กลับมาไถนาต่อ พระศาสดาไม่ตรัสอะไรกับเขา แต่เสด็จไปยังที่ที่ถุงบรรจุทรัพย์ที่ขโมยมานั้นตกอยู่ ทอดพระเนตรเห็นถุงนั้นแล้วจึงตรัสกับพระอานนท์เถระว่า อานนท์เธอเห็นไหมอสรพิษ พระอานนท์เถระทูลว่า เห็นพระเจ้าข้าอสรพิษร้าย พระศาสดาตรัสคำมีประมาณเท่านั้นแล้วจากไป ชาวนาเมื่อได้ยินว่ามีอสรพิษอยู่ในที่นาของตน จึงถือเอาด้ามประตักเดินไปด้วยตั้งใจว่าจะฆ่าอสรพิษนั้น แต่ชาวนาไม่พบอสรพิษ เห็นแต่ถุงบรรจุทรัพย์พันหนึ่งตกอยู่ แล้วคิดในใจว่า คำว่าอสรพิษอันพระศาสดาตรัส น่าจะหมายถึงถุงอันบรรจุทรัพย์นี้ เพราะความที่ไม่ฉลาด จึงกลบถุงทรัพย์นั้นด้วยฝุ่น แล้วกลับไปไถนาต่อ ฝ่ายมหาเศรษฐีเมื่อรู้ว่าตนถูกขโมยทรัพย์ จึงส่งไพร่พลออกตามหา โดยเดินตามรอยเท้า ของพวกโจรทั้งหลายจนมาถึงจุดที่พวกโจรแบ่งทรัพย์กัน จากนั้นก็เดินตามรอยเท้าของชาวนา จนกระทั่งไปพบกับทรัพย์สินที่ถูกขโมยมา และถูกชาวนาเอาฝุ่นกลบไว้ จากนั้นก็ตรงเข้าไปจับกุมชาวนา พร้อมด้วยการตั้งข้อหาหนัก แกปล้นเรือนแล้วเที่ยวไป ราวกับไถนาอยู่ ชาวนาถูกโบยด้วยท่อนไม้ จากนั้นจึงนำตัวไปแสดงแก่พระราชา เมื่อพระราชาทรงสดับความเป็นไปอย่างนั้นแล้ว จึงรับสั่งให้ประหารชีวิตชาวนา ชาวนาถูกเฆี่ยนด้วยหวาย แล้วนำตัวไปสู่ตะแลงแกง ในขณะที่ถูกเฆี่ยนตีโดยสาหัสนี้ ชาวนาไม่พูดคำอะไรอื่นเลยนอกจากคำว่า เห็นไหมอานนท์อสรพิษ เห็นพระเจ้าข้าอสรพิษร้าย แม้พวกราชบุรุษพยายามสอบถาม ก็ไม่ได้รับคำอธิบายจากชาวนา บอกแต่เพียงว่าเมื่อได้เฝ้าพระราชาจึงจะบอก จนในที่สุดก็ได้นำตัวชาวนาไปสู่สำนักของพระราชา แล้วชาวนาก็กราบทูลเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นแด่พระราชา พระราชาทรงสดับถ้อยคำของชาวนานั้นแล้วตรัสว่า ชาวนานี้อ้างเอาพระศาสดาผู้เป็นบุคคลเลิศในโลกเป็นพยาน เราจะยกโทษให้แก่ชาวนานี้ยังไม่สมควร เราต้องรู้ความจริงในเรื่องนี้ จึงนำตัวชาวนานั้นไปยังสำนักของพระศาสดาในช่วงเวลาเย็น พระราชาได้รับการยืนยันจากพระศาสดา ว่าคำพูดทั้งหมดของชาวนานั้นเป็นความจริง พระราชากล่าวว่าถ้าบุรุษนี้จักไม่ได้กระทำการอ้างถึงพระศาสดาแล้วไซ เขาจักไม่ได้ชีวิตแต่นี่เขากล่าวคำที่พระองค์ตรัสแล้วจึงได้ชีวิต พระศาสดาทรงสดับพระราชดำรัสนั้นแล้วตรัสว่า ขอถวายพระพรมหาบพิตร แม้ตถาคตกล่าวคำมีประมาณเท่านั้นนั่นเองแล้วก็ไป ความตามเดือดร้อนในภายหลังย่อมมีเพราะการกระทำใดกรรมนั้น ผู้ชื่อว่าเป็นบัณฑิตไม่พึงกระทำดังนี้ บุคคลกระทำกรรมใดแล้วย่อมเดือดร้อนในภายหลัง เป็นผู้มีหน้าชุ่มด้วยน้ำตาร้องไห้ เสวยผลของกรรมใดอยู่กรรมนั้นอันบุคคลกระทำแล้วไม่ดีเลย คำว่าบุคคลกระทำกรรมใดคืออันสามารถจะให้เกิดในอบายภูมิทั้งหลายมีนรกเป็นต้น ได้แก่มีทุกข์เป็นกำไร เมื่อตามระลึกถึงชื่อว่าย่อมเดือดร้อนในภายหลัง คือย่อมเศร้าโศกในภายหลัง ในขณะที่ระลึกถึงแล้ว กรรมนั้นอันบุคคลกระทำแล้วไม่ดี ในเวลาจบเทศนาอุบาสกชาวนานั้นบรรลุโสดาปัตติผลแล้ว แม้ภิกษุผู้ประชุมกันเป็นอันมากก็บรรลุอริยผลทั้งหลายมีโสดาปัตติผลเป็นต้นดังนี้แล เราจะเห็นว่าตลอด สี่สิบห้า พรรษาแห่งการอุบัติขึ้นของพระพุทธเจ้านั้น เป็นไปเพื่อสันติสุขของมวลมนุษยชาติอย่างแท้จริง ทำให้สรรพสัตว์ได้หลุดพ้นจากความมืดคืออวิชชา ได้ดื่มด่ำรสอมตะธรรม หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏกันมากมายนับไม่ถ้วน ทำให้พระพุทธศาสนาปักหลักมั่นเป็นหลักชัยของชาวโลกเรื่อยมา พระองค์ทรงใช้เวลาที่ผ่านไปทุกวินาทีให้เกิดประโยชน์สูงสุด จึงสมควรที่พวกเราพุทธบริษัททั้งหลาย จะเทิดทูนบูชากราบไหว้ หาโอกาสปฏิบัติธรรมเป็นปฏิบัติบูชา และถวายอามิสบูชาเป็นการตอบแทนพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระพุทธองค์ให้ได้ทุกๆวันขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณที่ช่วยกดไลค์และกดแชร์เป็นธรรมทาน ขอบคุณที่กดติดตามและกดกระดิ่ง ขอให้ประสบแต่ความสุขความเจริญทุกท่าน สวัสดีครับ